ท่านผู้ชมมันไม่คาดคิดจริงๆจำภาพวันที่เกิดเหตุไฟไหม้ได้ไหม
บ่อนไก่
ที่บ่อนไก่อะ
ค่ะ
แล้วผู้ว่ากทมชัชชาติสิทธิพันธ์ ขึ้นมอเตอร์ไซค์ เทศกิจ บึงไปที่บ่อนไก่เพราะตอนนั้นประชุมเสร็จสรรพปุ๊บจะไป
ค่ะ
เหตุการณ์นี้ ใครจะไปคิด ตูน
เลขทะเบียนเนี่ยค่ะ1117นะคะ2ตัวท้าย17ปรากฏว่าไปตรงกับเลขท้ายของรางวัลที่1นะคะ
เมื่อวานนี้เลขที่ออกรางวัลที่1 981417แต่เอาละมันก็เป็นข่าวมาคิดทีหลังใครก็คิดได้ถูกไหมใครก็คิดได้ ปรากฏว่าสัปเหร่อที่ราชบุรี
ท่าน
ไม่ได้เป็นคนกรุงเทพ
ไม่ได้เป็นคน
ซื้อเลขคุณชัชชาติ
ใช่ค่ะแต่ไม่ได้ซื้อเลขทะเบียนรถตอนที่นั่งไปเพลิงไหม้บ่อนไก่นะคะสัปเหร่อท่านนี้ชื่อคุณบุญเหลืออายุ58ท่านบอกว่าชื่นชอบคุณชัชชาติอยู่แล้วแล้วท่านเป็นผู้ว่ากทมคนที่17นะคะ
เลี้ยงลูกหลานได้สบายแล้ว
ก็เลยซื้อเลขนี้
อันนี้เป็นความคิดของแกว่าต้องซื้อตาม
ใช่ค่ะว่าต้องตามประกอบกับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเคยมีหมอดูทำนายไว้ว่ารถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างที่แกใช้มันจะตรงนะมันจะออกเลขทะเบียนมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง711ก็เลยซื้อเลขนี้ค่ะปรากฏว่ารับ12ล้านนะคะถูกรางวัลที่1 2ใบสิ่งแรกที่ทำวิ่งไปหาคุณแม่กราบเท้าจับเท้าแม่มันลูบที่หน้า
เคราะห์ดี นึกวิ่งไปหาคุณชัชชาติ
อ๋อไม่ได้ก็ซื้อไปงั้นนะครับเพราะว่ามีทะเบียนรถแล้วก็ รักชาติชาติ ก็เลยอ่ะซื้อแล้วก็กำลังว่าต้องมี7ไง
อืม อ่ะแล้วไปเกี่ยวอะไรกับผู้ว่าชัชชาติอ่ะ
คนที่7ได้ไงอ่ะที่นานแล้วไง
อ๋อ
ใช่ไหม
ก็คือคนที่17ใช่ไหม
คนที่ 7 มัน
อ๋อก็เลยเอาเลข17มาซื้อ
ใช่ครับ
อืม
ซื้อมาแล้วทะเบียนรถผมอ่ะแล้วก็หมอดูว่าทะเบียนรถที่ขี่ไปทำศพนี่แหละน่าจะ
อืม
โอเค
คืองวดที่แล้วนี่คือเฉียดใช่ไหม
เฉียดวันที่2 ตัวเดียว
เฉียดรางวัลที่สองอืม
นะฮะ แต่บอกว่าขอวันที่2ไม่ขอวันที่1
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวญาติเยอะนู่นนี่แบ่งอะไรอย่างเงี้ยพวกมาเยอะ
ตกใจไม่คิดว่าจะถูกไงเขานึกว่าเขาพูดเล่นแล้วเขาวิ่งเข้าไปกราบ
อ่า
ตีนกราบหน้าแล้วก็เอาตีนนะขึ้นหัวกราบใหญ่เลยว่าบุญคุณแม่คือว่าเขาว่าชอบทำบุญเยอะแล้วเงินทองเนี่ยเขาชอบทำบุญสร้างเมรุทำไอ้นู่นไอ้นี่คือว่าเขาเป็นสัปเหร่อ
อืม อืม
เขาเป็นสัปเหร่อแล้วหมายความว่าเงินทองที่ได้จากนั้นมาโดยมากเขาจะเก็บไว้บำรุงเมรุบำรุงอะไรซื้อของถวายวัดอย่างเงี้ยเขาจะทำเขาประจำแต่ตัวเขาเองเขาไม่ค่อยมีเงินหรอกแต่ว่าเขาทำบุญเยอะ
ครับ อ่า
นั่นแหละแสดงความยินดีด้วยนะคุณพี่ คือพอ12 ล้านต้องเรียกพี่ทีเดียว แล้วนี่สิ่งที่ได้มาถ้าถามผมความกตัญญู เห็นไหมจะไปซื้อที่ดินปลูกบ้านใช่ไหม
ก็ยกขาแม่อย่างนี้
ค่ะ
ยิน